สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมีอาหารหวานพิเศษนะครับเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนราธิวาสของเรานะครับเรามาดูกันนะครับอาหารชนิดนี้เรียกว่า อาเกาะ นะครับ อาเกาะนะครับเรียกว่าอาเกาะนะครับถือว่าเป็นอาหารยอดฮิตมากเลยนะครับอาหารชนิดนี้นะครับถือว่าอร่อยแล้วก็สำคัญมากเลยนะครับนะจะมีลักษณะเป็นวงรีนะครับ แล้วก็สีเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับนะส่วนประกอบสำคัญของอาเกาะก็คือว่าจะมีนะประกอบด้วยกะทินะครับน้ำกะทิ แล้วก็ก็คือไข่เป็ดนะครับส่วนประกอบหลักเลยก็จะมีไข่เป็ดแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลแว่นนะครับแล้วก็จะเป็น แป้งนะครับนะผสม เข้ากันนะครับแล้วก็นำไปใส่ในภาชนะที่เป็นรังนะครับนะเป็นรูปวงรีนะครับแล้วก็จะใช้เตา ถ่านข้างล่างนะครับแล้วก็จะใช้ฝาปิดแล้วก็จะตั้งด้วยกากมะพร้าวอีกทีหนึ่งนะครับเผาก็เหมือนกับลักษณะอบเป็นแบบโบราณนะครับอันนี้เรียกว่าอาเกาะนะครับขึ้นชื่อของจังหวัดนราธิวาสของเรา ซึ่งอาเกาะนี้นะครับก็มีมาตั้งนานแล้วนะครับนะเราหลายที่อาจจะมีคล้ายคลึงกันแต่ว่ารสชาติเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอาเกาะเนี่ย ส่วนประกอบหลักแล้วก็ขั้นตอนการทำเนี่ยเราได้ทราบแล้วนะเรามาดูรสชาติกันนะครับว่า จะมีรสชาติยังไงนะครับ อืมนะครับอาเกาะก็จะมีความหวาน นำนะครับแล้วก็มีความมันนะกลมกล่อม นะครับ เป็นอาหารหวานที่อร่อยชั้นเลิศเลยนะครับน่าจะมีความหวานมันกลมกล่อมนะครับของกะทิแล้วก็มีความกลมกล่อมหวานของน้ำตาลแว่นนะครับแล้วก็มีความเป็น กลิ่นไข่นะครับซึ่งใช้ไข่เป็ดแล้วก็เป็นผสมมีแป้งด้วยนะครับบางส่วนนะแล้วก็นำไปอบถือว่าในแบบโบราณนะครับโดยใช้ฝาปิด ถือว่าอร่อยมากเลยนะครับนะหลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ทานแล้วนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในช่วงของ เดือนรอมฎอนอะไรอย่างนี้นะครับนะแล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเคยทานหรือเปล่านะครับ อันนี้คือรสชาติของอาเกาะนะครับที่ว่ามานำเสนอมานำเสนอในวันนี้นะครับ ถือว่า เป็นอาหารหวานที่อร่อยมากนะครับนะโดยส่วนตัวผมเองก็จะชอบมากนะครับนะวันนี้ที่ว่านำเสนอก็คือ อาเกาะนะครับนะวันนี้ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้นะโอกาสหน้า อี พี ต่อไปมาพบกับเมนูอะไรรอติดตามนะครับขอบคุณมากครับ